มีอีกอย่างหนึ่งคืออ้อมอ่ะ
เอา ขวาดีกว่าตรงนี้ยิงยากมากเลยยศ
เออเนี่ยออกรูเนี้ยออก
ใช่
ใช่
ขวามีขวามีขวามี
รูขวาเนี้ย ใช่มันมี
เฮ้ยมันเพิ่งชุบแคนเค้นไง
ที่มาสองตัว
น็อกตัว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 
สวย ปิดปิดปิดโอเคสวย
พยายามซ้ำปิดตัวนึง
รีบชาร์จก่อนครั้งหนึ่ง
ออกมาออกมา
ยศชาร์จก่อนคุณพี่
โอเคพี่
ขวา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 ยิงฟรีคุณพี่ถอยก่อน
โอเคโอเคถอยมาถอยมาถอยมาสลับเล่นสลับเล่น ซ้ายเจ็บมากแล้วโซดี้
เราต้อง jump pad ว่ะพี่เราต้อง
เข้า 80
jump pad เล่นตรงกลางว่ะ
ยศ มาพี่ครบให้มาเก็บเกาะมัน
เฮ้ยขวาจะมาด้วยนะอีกที่หนึ่งระวัง
ไอ้เหี้ยเกาะแดง
มาแล้ว
โดมาได้ปะ
แม่งเอ้ย ขวาจะม่วงแล้วยศอย่าไปเล่นตรงนั้นยศอย่าไป
ยศ jump pad เหี้ยละโทษที
เล่นตรงนั้น
ได้กลับมาได้กลับมาได้ แต่วงไม่ได้ว่ะ
น็อกคู่น็อกคู่น็อกคู่ ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบแล้วเล่นกันไปเลยชุบแล้วเล่นกันไปเลย
For me.
มีฮิชิวปะ
ยศคันเข้ามา
ไม่ได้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 ไม่รอด
เก็บได้ปะคุณพี่เก็บได้ปะ
เก็บอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บเล่นก่อนเล่นก่อนเอาตัวเองก่อนเลย มันชุบไม่ได้แล้วไม่มีที่ชุบแล้ว
ไม่ได้แล้วว่ะ
มียาใหญ่ไหมคุณพี่มีชื่อปะ
มีที่มีอันนึง ยาใหญ่เอาไหม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ยิงจะศพ
มี jump pad อะต้องโดด jump pad แล้วก็เข้าไปให้ไหวอะตอนเนี้ยเราโดนไอ้นี่ละ
ต้องไปแล้วคุณพี่ต้องไปแล้วมา
โดนเบรกวงละ เออต้องไปละ ไม่ทัน อุ้ยทันเฉย เอาเลือดก่อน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 
ตอนนึงผมดึงยาก่อนดูเนี่ย
รอยเท้ามาแล้ว สอง ระเบิดได้นะระเบิดรัวๆไปสแปมที่ล้อ สวย
ยิงไล่เข้าไปอยู่
คุณพี่ไล่ให้หน่อยนะ
ไล่ไปเรื่อยๆเปลี่ยนพี่เอ็ม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
กดให้อยู่กดให้อยู่กดให้อยู่
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปหมดแล้วสองตัว ลงดูของ
ลองดูในศพไหมเผื่อมีที่ชุบหรือยังไง
มีปะ
ไม่มีว่ะรออันติผมไหม้
ต องทำอะไรสักอย่างวะไม่งั้น10 วิอะ
แย่ผมแย่
เราจะโดนวงกด เขารอวงตอนเนี้ย
เกาะม่วงจะแตก
ยัดระเบิดเลยพี่รัวๆ
Leave the hype.
ไม่มีเลยว่ะ
Ultimate's ready.
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีอ่ะเพราะว่าวงเหลือ10 วิให้เขาเสียระเบิดให้เขาเสียของดีกว่า
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนะ
jump pad คือยัดนะ
ยิงเจ็บแล้วจำแผ่นจะได้
อุ้ยเหี้ยยิงเจ็บสัตว์
ก่อแตกตัวนึงก่อแตกตัวนึง
เฮ้ย jump pad อ๋อไม่ต้อง
ไปทันคุณเอ็ม reset
เรื่อยๆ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  เขาโดนเหมือนกันเขาโดนเหมือนกัน
เราจำแผ่นเล่นข้างบนได้ป่ะคุณเอ็ม
ไม่เป็นไรเขาโดนเหมือนกันเขาโดนเหมือนกัน
แป๊บไม่ได้ตรงนั้นวงตรงนั้นวง คุณพี่เมติไหม
เขาโดนเหมือนกันเขาโดนอยู่ตอนนี้เขาโดนอยู่เรื่อยๆ
ต้องสไลด์ไปติ
มีขอผมขอ reset ทีนึงเกาะผมหมด
เราไปเล่นมุมหน้าได้นะพี่มุมหน้าขวามือเห็นปะ
ครับ เออใช่ใช่
ไอ้เล็กๆอ่ะ ไปก่อนได้ไปก่อนได้เขาโดนอยู่เขาโดนอยู่
เอาไว้เล่น หลัง
สวย <laughs>
ต้องผม
เอาอันดับอีกเอ้ยมาแล้วสวย
Down to creep. Enemy on the scene.
มี jump pad อะเราอะรอได้รอได้เราเล่นตั้งได้เขาให้
รอก่อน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 
จะตายแล้วข่าวแล้ว
เขา พี่มี ulti ไหมพี่พีอะ
มี
รอเลย เขามีวอยนะ หาปืน auto ไปเลย
สองตัว
แล้วทำไมเขาไม่ยิงอีกตีหนึ่งหรือว่าอีกตีหนึ่งอยู่กับ
คุณพี่รอนะรอติดเลยนะ
รออยู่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  วงไม่ใช่วงเราว่ะไอ้เหี้ย
วงบีบเราวงมันก็เล่น
วงเราวงเราวงเรา วงอยู่ตรงพี่เลย
ระวังอาร์ตานะ หามุมก่อน
ใช่ระวังอาร์คตา
มันจะเข้าแล้วอาร์ตา
jump pad ลอย jump pad ทิ้งไว้สักอันหนึ่งไหมไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเผื่อเขามาเดี๋ยวเผื่อเขามาเขาไม่เล่น jump pad เราไม่ใช่หรอ
โอเคเขามาเช็คเขามาเช็ค
เหมือนจะไม่เต็มที่ป่ะเมื่อกี้มีสองมีกี่ตีนพี่พี
Movement in progress.
มีฮิตชิวอยู่นะ
วงเราวงเรามันยังไงก็วงเราตอนเนี้ยช้าเลยแหละฝั่งเราอะ เขาต้องมาแบบ Chamber อะ
ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้บอเนี่ย
เขาสามารถ Chamber ครบสามแล้วก็มาได้เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกือบแตก
ก่อแตก เฟดก่อแตกเฟดก่อแตกโอเค
วางอันติวางอันติไว้เล่นหลังอันติเล่นหลังอันติผมเพราะวางอัตาไว้ด้วย
พี่พีโดนหนักไอพี่เอ็มโดนหนักพี่เอ็มปั๊มยาไปพี่เอ็มปั๊มยาไป
เนี่ยก่อน
วงเราเว้ยไม่มีที่เล่นแล้วเขาไม่มีที่เล่นแล้ว
เขามาไม่ได้เขามาไม่ได้ยศ
เขามาไม่ได้เขาไม่มีที่เล่นแล้วเขาใช้ Chamber ไปแล้วด้วย
สวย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 
สวยเดี๋ยวตัวเดียวเอาเลยเอาเลย
มาแล้ว
เอาวอย
อาตามีไหมอาตาไหม
อาตาที่แปะไว้แปะไว้เยอะๆสวย
ก็แตกสวย
สวยแล้ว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  ตัวสุดท้ายตายแน่นอนโดนวงมาแล้ว
ก็แตก
180
ไอ้เหี้ยกูเข้าวงทำไมเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย
180 180สับเกาะสับเกาะได้ไหมสับเกาะได้ไหม
เขาเปิดที่ชิวเฮ้ยเขาตายเขาตายเขาตายชัวร์
ตายแน่นอนตายแน่นอนฮีจิวพัง เขาเฟดเขาเฟดเขากดวอยเขากดวอย
เนมคุณเนมไม่นี่ไปคุณเนมไม่นี่ไป ผมเล่นเอง
เขามาแล้วพอเขาเฟดเฟดเฟดเขาพอดมา สวย
สวย
That squad.
แม่โย
วงเรามากๆ
ยศ ต้องลงไปนะประตูอยู่นู้นมันอยู่นู้น
ว่าไงว่าไง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ไว้ยึดตรงนี้ไว้ยึดตรงนี้ไว้
เหี้ยแม่งสไลด์เองอีก
เสียเปรียบเสียเปรียบตรงนี้เสียเปรียบ
โอเคโอเคโอเค มันโยนอาร์คมาเดี๋ยวไปเกียร์ให้
อาเยอะอาเยอะอาเยอะ
จำแพด
คุณพี่ขอขอโทษสร้างไว้ข้างบนอ่ะ
ได้แป๊บนึง
Round 6.
สร้างให้
Beginning ring countdown.
เดี๋ยวไปยิง jump pad ให้ก่อน
เดี๋ยวเรามารวมก่อนได้ปะ
ได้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 
ปิดประตูก่อน
ตรงนี้ โอเคสวย
จะโดนดันต่อ ก็แตกก็แตกนั่นก็แตก
อีกนะ
ระวังอาตาระวังอาตา
ครับ
แม่งเอ้ยบอกระวังจะไปปิดตัวให้
ออกมานี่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 
ผม reset ผม
เฮ้ยตรง
ออกมาออกมาออกมา
reset ผม reset
นี้ว่างตรงนี้ว่างมี jump pad ยศ
โอเคโอเคโอเค
โอเคไปอยู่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 
เขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
เขาอยู่ข้างในหมดเลยเว้ยพี่ข้างบนเคลียร์เว้ย เอ้ยแป๊บนึงข้างบนตรงไอ้นี่มีวะตรงเนี้ยเหมือนจะมี
เขาอยู่ข้างในใช่ปะ
ปิดตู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 แผลเขาเล่น
ใช่ข้างในสองที่พี่ยศเห็น
โอเค
อยู่นั่น
คุณพี่รบกวนเปิดให้ผมหน่อยเปิดให้ผมหน่อย
มี ข้างบน
เปิดแล้ว
เปิดประตู
แป๊บนึงชาร์จชิวอยู่เปิดนะ
ครับ
Reloading.
แก๊ส
กอแดงแตกโอเคสวย
โอเคแล้วก็เกือบแตกเหมือนกัน
มีแก๊สเบรกมีแก๊สเบรกนี่ไม่ได้
ข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบนยิงมาข้างบนยิง
คุณ
มาเล่นตรง
มาข้างบน
พี่ผมอยากได้
ยศเลย
portal เข้าไปข้างในอ่ะ
ไม่มีผมเอาไปเล่นบนแล้ว
เฮ้ยหลังยศ
จะมีเฟสจะมีอันติจะมีอันติจะมีอันติ
โอ้ยเชี่ยเอ้ยจำไอ้เชี่ย jump pad bug
กลับมากลับมาได้ปะทันไหม จะมีเฟสแชมเบอร์ตัวเองอยู่ลิงดึงเลือดดึงเลือดพี่บีเอ็มไม่รอด
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
เปิดประตูนะ แชมเบอร์แต่ตัวเองนะพี่เปิดประตู
โอเค
เปิดประตู
ไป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  เข้าบ้าน
เดิน
ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
ยัดเลยยัดเลยอาตา
โอ้โหสัตว์สามตัว
โอ้โห
เหลือยศคนเดียววันไปวันกับเฟกับเรด เรดอยู่นู่นในมั่วตรงนู้นหมดที่
เดี๋ยวขึ้นมาในห้องได้บ้างมีกอดแดง ในห้องมีกอดแดงข้างหน้าเลย สับสับ
เดี๋ยวเอ้ย กูตายกูตายกูตายปล่อยกูปล่อยกู ขึ้นไป
ขอมันขอให้หน่อยขอให้หน่อย
โอเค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 
ปืนถือปืนถือปืน เดี๋ยวพี่บังประตูขวา
เขาอยู่กับเราเขาอยู่กับเรา โอเคโอเคโอเค
มันเหลือเฟสตัวหนึ่งตอนเนี้ย
เอาอาร์คมาเอาอาร์คมาเยอะ
เอเรดอยู่ข้างนอก
ไม่มี10 วิ2 วิ2 วิ
ระวังอาร์ค
อาทิตย์แต่ตัวเองนะพี่
โอเค
1 2
ไป ไป เอาแม่งเลย
เออบังคับไฟแล้ว อ๋อเอาเพียงก่อแตกว่ะ
แตก
สวยเหลือพี่จำเอาก่อนได้ปะเฮ้ยไม่ได้
โอ้โห สุดๆแล้ว
มาได้นะมาได้มาได้มาได้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเลย
มาได้มาได้มาได้
ที่แม่งอัศจรรย์ชิบหาย
เออน่ะเล่นเลยเล่นเลยตรงนั้นแหละ
เหี้ยมันแย่ยิงได้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราก็เตรียมเรานั่งหลบกระสุนได้แต่ว่ากันระเบิดไม่ได้เราจำเป็นคอยหลบระเบิด
If we need to get somewhere fast.
ต้องดูวงก่อน
ใช่ต้องดูวง
ไม่ใช่วงสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยวงหกแล้ว
รอ ไม่ต้องดูว่าวงดีตอนไหนอะ มันถึงจะมั่วกันเยอะๆลื่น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 
โอ้ยทำบุกไหล โอ้ยจึงปังมากนะ
ลื่นลื่นลื่น ลื่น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 
Round 6.
เอายิงกันดิยิงกัน เลย
Beginning ring countdown.
ระเบิดสูตรไปกิน
เอ้ยมีคนจะโดดหาเราเหรอไม่เนาะ
ระวังไว้ระวังไว้ดูไว้
อยู่ข้างล่าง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 
เฮ้ยโดน
เดินมาเดี๋ยว
ระเบิดตัวหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างใต้ตีนเราเลยเว้ยพี่ พี่น่ายิงจัดอะมัน
เออ
เฮ้ยผ่านขึ้นมาแล้วผ่านขึ้นแล้วผ่านขึ้นแล้ว
ฮิวเลือดอยู่
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
โอเคโอเคโอเค
จำยิงจำยิงจำยิง
น็อก
ตายมั้งน้องน้องน้องเห็นแล้ว
ลงมาล่างแล้ว
ปล่อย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  เอาตรงเราให้เคลียร์
Reloading.
ขอที่ชาร์จตีหน่อยครับ
วงเข้าหลังคานะพี่
ไม่มีไม่มี
เราเตรียมยัดระเบิดหรืออะไรไว้ตรงนั้นเลยเล่นหลังคา
เขาจะบอมบาดแล้วเล่นน่ะตีนั่นน่ะ
โอเคนะ งั้นเรารอแล้วงั้นเรารอช้าเลย
รออันติพี่อีก20 เปอร์15 เปอร์
เดี๋ยวมันต้องมีคนไปตีรอมันมีรอมีคนไปตีค่อยไปมั่วทีหลังก็ได้
อาจจำอาจไม่ถึง ถ้า ฟังก่อนถ้าโดดไม่ถึงไปนัดกันตรงนั้นแล้วจะ jump pad อีกทีนึง โอเคนะ
โอเคโอเคให้ยัดไปดูให้ก่อนปะล่ะ
อ๋อได้
ไปในบ้านผมว่าผมจะทำ portal บังประตูไว้อะแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเลยวงมาแล้ว
เออ portal เปิด
ก็แจม
port ดีกว่า
แต่จะให้เปิด port แล้วไปเหรอ
เปิดพอร์ตหลังคาบ้านนะหลังคาบ้าน
In progress.
ทำเลยไหม portal เลยไหม
ไปเลยเฮ้ยข้างบนมี
ยัง เออไปเลยก็ได้ port ไปเลย port แค่ port แค่ port เปิด port ไปเลยพี่เปิด port ไปเลย
โอเค
ข้างบนมียศ
เห็นละ ตรงที่มันปาอาร์คไปอะพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยยัดเข้
วงเราใกล้ต้องไปแล้ว
มาได้ป่ะเนี่ยมาได้ป่ะ
ไปอยู่
เดี๋ยวเอ้ยโดนยิงฟรี
มาแล้ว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 
เดี๋ยวผมเข้า port ไปเดี๋ยวผมเข้า port ไป
ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เข้า port แล้วผม down นะ
เอาเทเหลือหนึ่งไอ้เชี่ยเอ้ย ลงล่างได้นะพี่เอ็มลงล่างได้ลงล่างได้
ไม่ตรงพี่ยิงฟรีตรงพี่ยิงฟรีเดี๋ยวยิงอบให้
โอเค ยศดึงพี่บียศดึงพี่บี
ระวังมันจะเข้านะ ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้โหไม่ทันว่ะเชี่ยเอ้ย
ตรงมีตัวหลังกล่องยิงฟรีอยู่เฮียตรงมีตัวแอบตรงนี้
ตรงไหน อ๋อ
โอ้แม่งยังมั่วเลย
เอ้ยตรงพี่เอ็มโคตรสวยเลยว่ะพี่
ใช่ไม่ขึ้นมากันอ่ะงง
ใช่
ไม่รู้ไม่มีสิทธิ์
ผมตายแล้วคุณผมตายตั้งแต่จานเราเทียมแล้ว
โอเคโอเคช้าไปช้าไป
เฮ้ยหยิบมาดิ
ไอพี่เอ็มเลือด
โอเคที่สอง
โอ้ยยังไม่